คำที่ลงท้ายด้วยแม่กด
ปากกระเป๋ายิงฉุบ
ใครเริ่มก่อน
แกดิ
เอาชนะเริ่มก่อนเหรอ
ฮะ
เอ้ยโอ้จะถูกแล้วชนะต้องเริ่มก่อน
เอาชนะ เออ
ครับพี่เจี๊ยบกด ไม้ตะพด เอ้ย
สามารถ
ลันทด
สบถ
กระบฏ กระบฏ
จะตด
มันเป็นประโยคนะมันไม่ใช่คำนะจะตดนะตดอะได้อยู่แต่ว่าจะตด
เออตดนะตด
อุโบสถ
จด
โบสถ์
รถ
วัด
นัด
ตลาด
ตะเลิด
ขี้เกียจ
เห็นกันอยู่หลัดหลัด
รังเกียจ
งอด งอดคืออะไรวะ
มัด
ถอด
ตัด
จัด
รัด
จ้าน
รัด
จ้าน
จานไม่ใช่
กัด
ขี้มาด
ตัวเองเหรอ
โป๊ปด
จังหวัดตราด
จังหวัด
สลัด
นักปราชญ์
ถนัด
อุจาด
จะปัด
อุบาท เฮ้ยนี่สนุก